จ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับอยู่ใช่
เราสายซิ่งไหมคะ
ก็เพราะไม่ซิ่งมากค่ะก็เอาความปลอดภัยเป็นหลัก <laughs>
แว้นบ่อยไหมลำไยแว้นบ่อยไหม
ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงว่างก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ตามจ่ายตลาดเนี่ยก็คือเรื่อยๆค่ะใช่
แล้วคันใหญ่ๆล่ะคะเวลาขับมันต้องควบยังไงเออความแบบ
มันต้องควบยังไงเออ
มันก็มันหนักค่ะมันก็อาจจะต้องแบบว่า ควบคุมแบบช่วงเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กด้วยก็อาจจะต้องแบบอาศัยการแบบว่าฝึกให้ชินนิดหนึ่งก่อน
อ่า
ว่าหนูไม่
แต่
ที่จะออก
กลัวล้มหรอ
ว่าไม่ได้เอออันตรายล้มรถล้มมอเตอร์ไซค์ล้ม
เออ หนูว่าขับมอไซค์มันต้องอยู่ที่ใจอะ
โอ้
อ่
เราเล่นอยู่ที่ใจ
โห
า
อะมันความชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่เรารู้สึกว่ามันชอบมีความชอบอยู่
เร็ว
งานมอเตอร์ไซค์จ้างได้เลยอย่างนี้
อ่า
จ้างได้ค่ะจ้างได้อย่างงี้วันนี้แหละค่ะเนี่ยยินดีค่ะนี่นะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
แล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันคันใหญ่ๆคัน
ปกติขับเร็วไหม
ค่ะ
ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันต้องแต่งตัวจัดเต็มไหมแบบว่าให้สม
เออ
อ๋อ
ขาไหม
เครื่องมืออุปกรณ์
สาวฮาเล่น่ะนะ
อ๋อเครื่องมือคือจริงๆหลักๆก็คือต้องใส่กางเกงขายาวเพราะท่อมันร้อนมาก
อ่า
คือขาสั้นนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นรอย
เดี๋ยวไปลอย
ใช่ค่ะใช่ๆเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยเวลาแบบว่าขับแป๊บเดียวมันก็คือเครื่องมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่
จริงๆไม่
คืออาจจะ
า
ห้ามนะ
ต้องใส่กางเกงขายาวคือจริงๆหนูว่าการแต่งตัวของ biker อะมันไม่ใช่ว่าเราแต่งเท่อะไรหรอกมัน safety อะค่ะเพราะจริงๆมันต้อง
อ่า
safety ทุกจุดเลยทั้งเสื้อทั้งแบบว่าถุงมืออะไรต่างๆพอรถมันคันใหญ่ด้วยค่ะ
ไม่งั้นจะเป็นผู้สาวขาลอก
ใช่บางทีแบบ
ขาลายขาลาย
มันไม่คาดคิดไงแม่บางทีเหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนกันช่วงแรกที่เราขับไปอย่างเงี้ยค่ะก็มีล้มมีอะไรบ้างใช่
เออค่ายไม่ห้ามเหรอคะแบบเผื่อมีอันตรายเผื่ออะไรเอออาจจะกระทบงาน
คะ อ๋อ แกก็เป็นห่วงแต่ว่าแกก็ไม่ได้ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามขับเลยนะแต่ก็อาจจะแบบว่า ก็แบบว่าให้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายซิ่งอะไรขนาดนั้นเราก็จะนานๆขับทีค่ะไม่ได้ขับไกลมากก็บางทีก็อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิวงานที่รับไว้แบบพันกว่าคิวมัน
เนาะ
โอ้พันกว่า
จะ
พันกว่าคิว
กิโล
เออมันจะแบบกระทบอย่างนี้ไงลำไย
อ๋อค่ะก็ระวังตัวค่ะ
เขาแซวผู้สาวใส่ชุดแบบเซ็กซี่น่ะว่ายน้ำนั่นน่ะรูปนั้นน่ะโอ้
อ๋อ ทะเลใช่ไหม
โอ้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคะ
อ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นมีงานที่ภูเก็ตกับสมุย
อ่า
สองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะๆค่ะ <chuckles>
ถ้าโพสก็ค่อนข้างแซ่บมากเออ
แซ่บ
ใช่ค่ะ
มั่นท้ายแล้วแบบ
ไอจีไหม้ไปแล้วเขาบอก
อ้าวไม่เลยเหรอคะแม่
อ่า
ไฟลุก
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไฟลุก
ค่ะจะมีอีกไหมคะแบบ combo set
ก็ อาจจะมีค่ะถ้าได้ไปทะเลค่ะใช่
อันนี้คือเซ็กซี่ที่สุดที่เคยใส่มาหรือยัง
หนูว่า ก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่น่าจะมีเกินนี้แล้ว <chuckles> มันน่าจะสุดๆแล้ว <chuckles>
โพสอย่างนี้มีใครห่วงไหมคะเนี่ย
เออ
อ๋อตอนนี้โสดค่ะไม่มีใครห่วง
เออ
อ่ะหัวใจกระชุ่มกระชวยไหมคะตอนนี้อยาก
ค่ะ
โอ้
ก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเค
หมายความว่าโสดสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้
จีบได้ไหมคะ
ก็ลองดูค่ะ
เอ้ย
แบบไหนคะแบบ
แบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจ
อ่ะ อันนี้
หนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ใฝ่หาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปใฝ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคแล้ว
ไม่ คิวงานเราเยอะเรามีเวลาใฝ่หา
โอ้ว่างตอนไหนนะคะ
นั่นน่ะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาใฝ่หาไงก็ปล่อย
ความรักไหม โอ้โห
มันไปตามกาลเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะ
เออ
ด้วยความที่งานแน่นๆแบบนี้มันมีผลกับการที่จะมีความรักไหมลำใยเพราะว่าเวลาน่าจะแบบ
อืม
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็อาจจะต้อง ไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทำงานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงานเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เราเหงาไหมลูก
ไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มี
อ๋อใช้เพื่อน
เยอะอยู่
ไม่มีเวลาเหงา
เออมีเพื่อน
ใช่
ไม่มีเวลาเหงาเลย
แก้เหงาไปก่อน
ไม่มีเวลาเหงาเลยงานทำงานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์ต้องเติมตารางงานให้เต็มที่
มีคน มีคนฝากถามค่ะว่าถ้าสาวหล่อเปิดใจไหมคะสาวหล่อมา
ว้
ไม่อ๋อ
จีบ
า
ไม่ปิดกั้นค่ะจริงๆคือไม่ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบขอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมเพศไหนก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะได้หมดใช่
ค่ะแต่วันนี้นอนนอนนอน1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง <chuckles> นอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วย
ได้นอนใช่ไหม
ฝันว่า
ฝัน ฝันจำไม่ได้มันแป๊บ
ทำงาน ผ่านมาทำงาน
มัน ฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุ๊บแล้วตื่นเลยแต่จำได้ว่าฝัน
เออ
อ๋อ
ยังไงอยู่ยังไงชั่วโมงนึงอ่ะ
ตอนนี้ เออชีวิต อ๋องไหมตอนแบบพอเรานอนน้อย
วันนี้ไม่ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันเนี้ยจะมีอองบ้างแต่ว่าวันเนี้ยคือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยแต่เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่เพลียค่ะ
ๆอ๋อ
เรานอนน้อยเรา boost energy ตัวเองยังไงให้มี
เออให้
พลัง
ใส่อ่ะ
มัน
อืม
energy ไม่ drop
ก็ระหว่างวันเหรอคะก็
เออ
อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วย
ดู
ด้วยค่ะแล้ว
โดบเหรอ
ยกเลย
ก็อาจจะมีบ้างใช่
มี moment ที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยไม่อยากทำงานที่แบบว่านี่ฉันขอพักขี้เกียจอะไรเงี้ย
มีไหม
ถ้าไม่อยากทำงานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสัก5 นาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยไม่อยากไปเลยอะยังไม่มีใช่
พอเราทำงานทุกวันแบบเนี้ยความเคยชินเนาะวันไหนที่แบบไม่ได้ทำงานหรือหยุดพักเนี้ยมันยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่าสิ
ค่ะ มันก็ happy ดีค่ะแม่ <laughs> มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่
เอาแล้ว
เอ
ไงแบบว่า1
อ๋
วันอะไรเงี้ยไปเดิน
อ
อ
ตลาดบ้างไปขับมอไซค์ไปเอิงเอยไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนเนี้ยก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละ1งานด้วยอะค่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเนี้ยหนูก็จะแบบไปเรียนอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
เธอไม่นอนก่อนเหรอลูกไม่นอน
นอนกลางคืนค่ะนอนกลางคืนใช่ <chuckles>
อ๋อ ล่าสุดไปเรียนยิง
ไปยิงปืน
อ๋อใช่ค่ะ
ปืน
อันนี้คือไป
อันนี้
อันนี้โปรเจกต์อะไรยังไงคะ
อ๋อไม่ได้มี project อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือน ลองเหมือนลองไปสมัครกับครูฝึกคนใหม่ค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิง ad ขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิง ad ขึ้นมาเราก็เอ้ยเวลาตรงแล้วมันมีแบบว่าคอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะ
ลำใยโดนยิงไง
อ๋อ
เราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปอย่างเงี้ย
สำเร็จไหมแม่นไหม
ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง
ความแม่นของเรา
<laughs> ก็ครูฝึกบอกว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครู
อ่
เออ
บอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเรา
า
มีทำไม
ปีนต้นไม้ทำไม <laughs> เราปีนทำไม
<laughs> ทำไม
เออ
แล้วก็มีท่านอนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยถามว่า
นอนทำไม
นอนทำไม
ทำไมเราสนใจยิงปืนนะคะเพราะกิจกรรมมี
ยิงปืน
ค่ะ
เยอะมากเลยแต่เลือกยิงปืน
ค่ะก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่ปุ้ยก็ยิงด้วยกัน
อ๋อ
แล้วพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยแล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะใช่
ฝึกสมาธิอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเป็นการฝึกสมาธิด้วยไหม
ไปเรียนเพิ่ม ใช่ค่ะใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊บเรารู้สึกว่าเราชอบเราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่งฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็
อุ๊ยแต่ลีลาได้มากเลยนะ
ใช่
เอาไว้ป้องกันตัวด้วยอะไร
เป๊ะ
เอาไว้ป้องกันตัวด้วย
ไว้ป้องกันตัวด้วย
ก็เผื่อแบบอะไรเงี้ยเรียนไว้เป็นความรู้ติดตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
แล้วรอบนี้พี่ปุ้ยเขาไปเรียนด้วยไหมลำไย
อะไรนะคะ
รอบนี้พี่ปุ้ยเขาไปเรียนด้วยไหม
รอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนติดต่อครูให้
แนะนำ
อ๋อ
ใช่ใช่
เหมือนเขาก็อยากให้เราแบบฝึกการป้องกันตัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนเป็นคนแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อนแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วยพอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หาเวลาไปอันเนี้ยไปบ่อยกว่าเขาแหละ
อ่ะทีนี้ตอนนี้ทุกคนเริ่มกลัวลำใยแล้วไม่กล้าทำอะไรหนูแน่นอน
ใช่ มันเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่อันนั้นแบบครูบอกให้ทำอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทำตามครูไงอันนี้ตืดอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือว่ารอละครบู
อ่ะค่ะค่ะ
ไหวไหวไหม
หนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จาพนม
อ่า
เออ
พี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กโรงหนังพาต้าแม่หนูพาไปดู 5 รอบอ่ะ
อาตา เออ
อ๋อ
พาไปดูต้มยำกุ้งในโรง5 รอบแม่หนูชอบพี่จาพนมมาก
เออ เลิศ
ได้
Mission Impossible ภาคหน้า
โทนี่จา อะไรนะคะ
Mission Impossible ทอมครูซเนี่ย
Mission Impossible ภาคหน้า
ทอมครูซแองเจลิน่าโจลี
โอ้โอ้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปหน่อยนะลูก
ได้ค่ะ
หยอดมันปืน
ขนาดงานเยอะยังมีเวลาไปเรียน
มันว่างกลางวันแม่วันนั้นมีงานเดียวไงแล้วก็ว่างกลางวันพอดีวันครูเขายิง ad ขึ้นมาพอดีกดเข้าไปดูแล้วแบบน่าเรียนอะไรเงี้ย
มีงานเดียวคือในรอบปีนะ
เออ
เอออ่ะเธอกล้องนี้หน่อยหนึ่งสอง
เออเลิศ
ลำไยจ๋ากล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสาม
ลำไยเสร็จแล้วหันทางนี้นะหันฝั่งหนูก่อนหันฝั่งหนู
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อน
ถ่ายรูปไป
คร
ตรงกัลางต่อค่ะตรงกลางตรงกลางตรงกล
บ อันไหนก่อนคะ
เออตรงกลางขอท่ายิงปืนหน่อย
าง แอะแอะแอะ
เออ
แอะ นาชา
แคทเธอรีน
เป็นนาตาชาแล้วนะ
เออ
เป็นแคทเธอรีนมือปืน
เอออะ ลำไยหันตรงกลางตรงกลางหน่อยค่ะตรงกลางตรงกลาง
แคทเธอรีนยิง